กลับมาแล้วนะครับ
ฟีฟ่า แกดูเมียแกสิแกหาเมียอะไรของแกเนี่ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเมียแกยังไม่ทำกับข้าวกับปลาให้แม่กินเลยอะ นี่ แม่ว่า แกรีบๆหย่าไปเลยแล้วเดี๋ยวแม่จะหาผู้หญิงใหม่ให้แก เอาที่สวยๆดีๆดีกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลย
งั้นก็ได้ครับแม่ ครั้งนี้เนี่ย ผมจะเชื่อฟังแม่แล้วกันนะครับ
มันต้องอย่างนี้สิลูกแม่ เยี่ยมมาก คนนี้สวยใช้ได้ โอ้ยคนนี้ไม่เอาดูดิจมูกเป็น
แม่ครับผมกลับมาแล้วนะครับ
มาแล้วเหรอลูก ฟีฟ้า คนนี้ใครอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแฟนใหม่ของผมเองครับเขาชื่อว่าเฮรา
คุณป้าคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหนูเฮรา แล้วนั่นนะ
ก็แม่เป็นคนบอกให้ผมหย่ากับนันเขาไม่ใช่เหรอครับผมก็หย่ากับนันเขาแล้วไง
ลูกแม่คนนี้มันใช้ได้เลยนะเนี่ย แล้วดูสิ หนูเฮราทั้งสาวทั้งสวยหุ่นดีนางแบบ เป๊ะเวอร์แม่ชอบมากนี่ ดูดีกว่านั้นเยอะ
แม่ครับ ต่อไปนี้เนี่ยพวกเราก็คือครอบครัวเดียวกันผมฝากแม่ช่วยดูแลเฮล่าเขาหน่อยนะครับและที่สำคัญอย่ารังแกเขาล่ะ
พูดอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ ลูกวางใจเถอะแม่จะรักแล้วก็ดูแลหนูเฮราให้เหมือนลูกสาวแท้ๆของแม่เลย
ครับแม่ เอ่อ เฮล่าครับเดี๋ยวคุณอยู่บ้านดูแลแม่ผมไปก่อนนะพอดีว่าผมมีธุระที่ต้องจัดการที่บริษัทนิดหน่อยขอตัวกันนะครับ
ค่ะ
บาย <laughs> เฮรา
ค่ะ
มานั่งทางนี้ดีกว่านะคะลูก
ค่ะคุณแม่
ได้ละ ผิวพรรณก็สวยมากเลย หน้าตาก็จิ้มริม ไม่มีที่ติเลยค่ะลูก เฮราจ๋า ได้เวลาไปทำกับข้าวแล้วจ้ะ เอ้า นี่ฉันบอกเธอว่าได้เวลาไปทำกับข้าวแล้ว ทำไมยังเฉยอีกอะ
นี่ป้า เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ตั้งแต่เด็กจนโตอะฉันไม่เคยเข้าครัวเลยสักครั้ง ฉันมาที่นี่เป็นแขกของป้า ป้าก็ต้องเป็นคนดูแลฉันสิ
ก็ถ้าเข้ามาบ้านนี้แล้วมันก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้าเธอจะมาเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้นะเธอก็ต้องทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าล้างจาน ทั้งหมดมันเป็นหน้าที่เธอนะจ๊ะ
อะไรนะ เป็นลูกสะใภ้ต้องทำทั้งหมดงั้นเหรอ กฎบ้ากฎบอแหละ
นี่เธอ
ฉันทำไมงั้นเหรอ ฉันขอบอกป้าเลยนะ ที่ฉันมาอยู่กับลูกชายป้า เพราะฉันอยากมีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ได้มาเป็นคนรับใช้ของป้า และนี่ป้า อีกอย่างนะ ขอเตือนไว้เลย ฉันเรียนมวยไทยมาห้าปีเต็ม ที่เรียนมาไม่สูญเปล่าแน่นอน รีบไปทำกับข้าวให้ฉันกินสิ ไปสิ ไป นี่ป้า ล้างให้มันสะอาดสะอาดด้วยนะ
อืม อ๋อ อ๋อ ว้าย
ผมกลับมาแล้วครับแม่
ฟีฟ้าลูกกลับมาสักที
ที่เอ่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็แฟนลูกสิ วันๆอยู่บ้านไม่ยอมทำอะไรเลยให้แม่ทำงานบ้านเองหมดทุกอย่างนี่แม่ถูบ้านเป็นสิบรอบแล้วเขาก็ยังบอกว่าแม่ยังทำไม่สะอาด ขึ้นเสียงกับแม่ด้วยแถมไม่พอนะจะลงไม้ลงมือกับแม่อีกอะ
ก็แบบนี้ไม่ใช่เหรอครับเป็นลูกสะใภ้ที่แม่ต้องการนะ แม่บอกให้ผมหย่ากับนัน แล้วหาลูกสะใภ้ที่สาวๆสวยๆ แม่ดูเฮล่าเขาสิครับ ยังสาวยังสวยอยู่เลยนะครับแม่
ฟีฟ่า ไปรับนันกลับมาเถอะ แม่อยู่กับคนแบบนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะ ดุยังกับ
จะกลับไปรับนันเขากลับมาทำไมล่ะครับแม่ รับนันเขากลับมาให้แม่รังแกเหรอ แม่ครับ แม่ไม่จำเป็นต้องมาบงการชีวิตคู่ของผมเลยนะครับ นัน คุณเข้ามาได้แล้วครับ แม่ครับ ผมไม่มีทางหย่ากับนันแน่นอน เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็แค่แกล้งให้เฮราเขาเนี่ยช่วยแสดงละครให้พวกเราหน่อย ผมก็แค่อยากให้แม่รู้ว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนกันไปหมดหรอกนะครับแม่ บางครอบครัวเนี่ยก็เพราะว่าต้องฟังคำบงการของพ่อแม่ เขาถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือ ด่าแฟนตัวเอง ทำร้ายร่างกายแฟนตัวเอง ถ้าเกิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเนี่ย ถึงขั้นต้องหย่ากัน ผมคิดว่าผู้ชายแบบนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่มีสมองซะเลย ผมขอบอกแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงเพราะคำพูดของแม่แค่นั้นเนี่ย ผมไม่มีทางหย่ากับนันเขาแน่นอน
เฮล่า ขอบใจแกมากเลยนะ
ไม่เป็นไรจ้า คุณป้าคะ หนูต้อง ขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ ที่ทำแบบนั้นกับคุณป้าไปอ่ะ
แม่ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเรียงลำดับความสำคัญของครอบครัวตัวเองเนี่ย ผมคิดว่าความสัมพันธ์ของสามีและภรรยาควรที่จะมาอันดับแรก อันดับที่สอง ควรที่จะเป็นความสัมพันธ์ของลูกๆส่วนอันดับที่สามเนี่ย ถึงจะเป็นความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่
นี่แก
แม่ครับ ผมไม่ได้หมายความว่าแม่ไม่สำคัญนะ แม่สำคัญ และทุกคนก็สำคัญเช่นกัน แต่ถ้าเราจะพูดถึงความสำคัญของครอบครัวที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ผมคิดว่าความสัมพันธ์ของสามีและภรรยา เป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด และแม่อย่าลืมสิ คนที่จะอยู่กับผมไปตลอดชีวิต ก็มีแค่ภรรยาของผมแค่นั้นแหละครับแม่ แม่ แม่อย่าทำให้ผมลำบากใจสิครับ แม่คิดดูดีๆสิ ครอบครัวที่มีแต่ความวุ่นวายอ่ะ ครอบครัวนั้นจะมีความสุขได้ยังไง
จ้ะ แม่เข้าใจแล้ว ต่อไป แม่จะดีกับนันให้มากๆนะ